ด้านล่างคือสคริปต์ประมาณ สองพัน คำสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Kawasaki Ninja สี่ร้อย พร้อมราคาล่าสุดในไทยและมีช่องว่างตามที่ขอในภาษาไทย ขีดขีดขีดศูนย์ถึงหนึ่งสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เรามีอะไรพิเศษมาฝากกันนั่นคือรีวิวกันแบบจัดเต็มของ Kawasaki Ninja สี่ร้อย และราคาล่าสุดในประเทศไทยตามมาชมพร้อมกันได้เลยครับ ค่ะ ขีดขีดขีด เสียงดนตรีทีมนินจาเบาๆพาเข้าสู่ตัววิดีโอ วันนี้เราพาทุกคนมาดูรถสปอร์ตไบค์คลาส สี่ร้อย ซีซี ที่หลายคนยกให้เป็นนินจาคลาสเริ่มต้นที่ครบเครื่อง ทั้งสมรรถนะและดีไซน์นั่นคือ Kawasaki Ninja สี่ร้อย รุ่นปีล่าสุดไม่ว่าจะเป็นรุ่นมาตรฐานหรือรุ่น เอส อี ขีดขีดขีด หนึ่ง แนะนำตัวโมเดลและประวัติคร่าวๆ Kawasaki Ninja สี่ร้อย เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด เพื่อแทนที่ Ninja สามร้อย โดยมีจุดเด่นคือเครื่องยนต์ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ขึ้นสเปคได้แรงขึ้นน้ำหนักเบาลงและออกแบบโครงรถแบบ Diamond Trellis ช่วยให้ควบคุมง่ายเกินคลาส สี่ร้อย ซีซี ในปี สองพันยี่สิบห้า แม้เครื่องยนต์จะยังเหมือนเดิม แต่ได้รับการอัปเดตสีสันและกราฟิกใหม่ๆ เช่นสีเทาเมทัลลิกสีทีมแข่ง เค อาร์ ที โดยยังคงจุดเด่นคือพลัง สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า แรงม้าแรงบิด สามสิบแปด นิวตันเมตร ขีดขีดขีด สอง สเปคเครื่องยนต์และสมรรถนะ เครื่องยนต์ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี แบบ parallel twin แปด วาล์ว ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ กำลัง ประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบ นาทีและแรงบิด สามสิบแปด นิวตันเมตรที่ แปดพัน รอบ นาทีเกียร์ หก สปีดพร้อม Assist and Slipper Clutch ช่วยในการเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล ตัวรถน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม รุ่นมาตรฐาน และ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัม รุ่น เอส อี ช่วยให้คล่องตัวขณะขับขี่ ความเร็วสูงสุดจากการทดสอบจริงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ขีดขีดขีด สาม ช่วงล่างเบรกและระบบความปลอดภัยด้านหน้า โช้คเทเลสโคปิกขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ให้การควบคุมดีและดูดซับแรงสะเทือนได้ดี ด้านหลัง โช้ค Uni-Trac ปรับพอ preload ได้ ห้า ระดับ เบรกหน้า ดิส สามร้อยสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์ สอง ลูกสูบ เบรกหลัง ดิส สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์ สอง ลูกสูบ ระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel ทั้งหน้าและหลัง ในรุ่น เอส อี หรือรุ่น เอ บี เอส ขีดขีดขีด สี่ มิติรถน้ำหนักและถังน้ำมัน ความยาว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดร้อยสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ขึ้นกับรุ่น ฐานล้อประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร เบาะสูง เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร เหมาะกับความสูงผู้ใช้หลากหลาย ถังน้ำมันจุ สิบสี่ ลิตร น้ำหนักรวมตัวรถ wet weight ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัม ขีดขีดขีด ห้า ฟีเจอร์ภายนอกและภายใน ไฟหน้าแบบเลดคู่ดีไซน์ดุดันคล้ายรุ่นพี่ Ninja เอช สอง แฟริงสไตล์สปอร์ตแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลม หน้าปัดแบบผสมดิจิตอลอนาล็อกแสดงความเร็วรอบเครื่องตำแหน่งเกียร์และอื่นๆ เบาะแยกสองระดับรองรับผู้ขี่และผู้ซ้อน Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงในการเปิดคลัตช์และลดอาการล้อล็อกขณะลดเกียร์ ขีดขีดขีด หก อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ลิตรหรือราวๆ สี่จุดสอง ลิตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร ตามสเปคใน ยู เอ อี ใช้งานจริงอาจได้สูงถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรจับคู่กับความเก่งในพละกำลังเครื่องยนต์ ขีดขีดขีด เจ็ด รีวิวจากผู้ใช้จริง จาก Reddit and Forum ฝรั่งหลายคนกล่าวว่ารุ่นนี้เป็นสุดยอดรถเริ่มต้น เพราะน้ำหนักเบาขี่ง่ายพอเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวได้ช่วงล่างมั่นคงในเส้นทางคดโค้ง บางรายบอกว่าราคามือหนึ่งแพงจึงเลือกซื้อมือสอง แต่ถ้าจับจังหวะโปรโมชั่นโปรไฟแนนซ์หรือโชว์รูมก็สามารถหามือหนึ่งได้ในราคาดี ขีดขีดขีด แปด ราคาในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า Ninja สี่ร้อย รุ่นมาตรฐานราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอ ที อาร์ รวม แวต Ninja สี่ร้อย เอส อี ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท โอ ที อาร์ รวม แวต ราคานี้ยังไม่รวมค่าจดทะเบียนประกันพอ รอเรือ บอ และอาจมีโปรโมชั่นดาวน์ต่ำดอกเบี้ยผ่อนยาวได้ ตัวอย่างจากศูนย์พีรามอเตอร์สปอร์ต ดาวน์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเครื่องหมายตัวหนอน สามจุดเก้าห้าถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าบำรุงรักษาประจำระยะทาง แพ็กเกจ สาม ครั้ง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท แพ็กเกจ ห้า ครั้ง สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาท ขีดขีดขีด เก้า จุดเด่นและข้อควรพิจารณา จุดแข็ง พลังเครื่องแรง สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า แรงม้าแต่มีน้ำหนักเบาขี่คล่อง Assist and Slipper Clutch ช่วยลดอาการล้อล็อกเวลาเข้าเกียร์ ช่วงล่างและเบรกดีเยี่ยมสำหรับคลาสเริ่มต้น โครงรถและดีไซน์ลอกเลียนแบบรุ่นพี่ ทำให้ดูแพงและดุดัน ข้อจำกัด ราคาอาจสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งบางรุ่น เช่น Yamaha อาร์ สาม เค ที เอ็ม อาร์ ซี สามร้อยเก้าสิบ ระบบ เอ บี เอส อาจมีเฉพาะบางรุ่นยุคนี้ถ้าอยากได้ควรเลือกรุ่น เอส อี หรือ เอ บี เอส หากต้องการของแต่งเช่น Crash Bar อาจต้องสั่งจากนอกบางคนพูดว่าหา bare body ราคายังหายาก สิบ เปรียบเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สาม พลังราว สี่สิบสอง แรงม้าน้ำหนักเบากว่าเล็กน้อยแต่พื้นฐานแพลตฟอร์มเก่า เค ที เอ็ม อาร์ ซี สามร้อยเก้าสิบ พลัง สี่สิบสาม แรงม้าแต่เป็นสูบเดียวขี่สนุกและหนักกว่าเล็กน้อย Kawasaki แซด สี่ร้อย Naked Bike พลังใกล้เคียงแต่ไม่มี fairing แต่ถ้าชอบสไตล์สปอร์ต full fairing พร้อมระบบ slipper clutch และดีไซน์ล้ำ Ninja สี่ร้อย ยังมีข้อได้เปรียบ สิบเอ็ด เหมาะกับใคร คนที่อยากเริ่มต้นกับบิ๊กไบค์ที่มีพลังเกิน สามร้อย ซีซี แต่ยังควบคุมได้ง่าย ผู้ขี่ที่ต้องการรถเล่นทั้งในเมืองและเดินทางไกลประจำ คนที่ชอบดีไซน์สปอร์ตและอยากได้ feel นินจา มือใหม่ที่ต้องการ Assist and Slipper Clutch เพื่อความปลอดภัย สิบสอง คำแนะนำสำหรับการทำคลิปทดลองขับ ถ่ายฉากพรีวิวตัวรถทั้งภายนอกภายใน ขี่จริงในเมืองลองเข้าโค้งสัมผัสน้ำหนักและเบรกหนัก ใส่ข้อมูลพอ reload โช้คเปรียบเทียบช่วงล่างสองรูปแบบ แนะนำไฟล์และฟีเจอร์ที่โดดเด่นเช่น Slipper Clutch หรือ Assist Clutch สรุปว่ารุ่นไหนเหมาะกับใคร ลองใส่ประโยคบิวให้เห็นภาพเช่น ช่วงที่ลองเข้าโค้งหนักๆรู้สึกว่าน้ำหนักตัวรถเบาทำให้ควบคุมง่ายและระบบ slipper ช่วยให้ปลอดภัยเวลาเปลี่ยนเกียร์ลดความเร็วฉุกเฉิน สิบสาม สรุปท้ายคลิป Ninja สี่ร้อย เป็นรถสปอร์ตคลาสกลางที่ให้ทั้งสมรรถนะ น้ำหนักเบาและฟีเจอร์ครบเหมาะกับผู้ขี่ที่ต้องการเรียนรู้แต่ยังไม่อยากโดดไปคลาสสูง ราคามือหนึ่งในไทยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท โอ ที อาร์ ถ้าคิดจะซื้ออย่าลืมลองขับจริงศึกษาโปรโมชั่นดาวผ่อนและเปรียบเทียบกับรุ่นในสายนินจาหรือคู่แข่งในคลาสเดียวกัน จบด้วยเสียงดนตรีทีมนินจา หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังสนใจนินจา สี่ร้อย หรือรถสปอร์ตคลาส สี่ร้อย ซีซี กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเต็มๆและเปรียบเทียบรุ่นใหม่ๆไว้เจอกันใหม่ครับ ค่ะสวัสดีครับค่ะ สคริปต์นี้มีช่องว่างตามที่คุณต้องการในภาษาไทย ไม่มีตัวหอนาใน intro ช่องและครอบคลุมสเปคราคาฟีเจอร์รีวิวและคำแนะนำครบทุกมิติครับค่ะ